ค่ะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะจากกลุ่มผู้บริหารของโรงแรมปาร์คนายเลิศค่ะว่าจะยุติการให้บริการตั้งแต่ต้นปี 2560 เหตุผลหลักๆก็คือการแข่งขันที่ไม่สามารถเข้าไปสู้ได้นะคะทำให้จะต้องมีการลดเรื่องของค่าใช้จ่ายจนถึงขั้นปิดกิจการเลยทีเดียวค่ะและสิ่งสำคัญนะคะมีการเปิดเผยในโลกโซเชียลด้วยค่ะถึงเรื่องของจดหมายในการพูดคุยกับพนักงานแล้วก็คลิปสั้นๆนะคะของผู้บริหารค่ะและหลังจากนั้นค่ะก็มีการประกาศจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าโรงแรมดังกล่าวนะคะจะมีการขายที่ดินออกมาให้กับธุรกิจ เกี่ยวข้องนะคะกับสุขภาพค่ะก็คือบริษัทดุสิตกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะหรือว่า BDMS นั่นเองค่ะมูลค่าการซื้อขายที่ดินในบริเวณของปาร์คนายเลิศตรงนั้นประมาณ15ไร่สูงถึง 18,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญค่ะตารางวาในการซื้อขายตรงนั้นนะคะก็สูงทำสถิติแล้วด้วยค่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละประเด็นกันเลยนะคะไปเริ่มกันที่การกล่าวอำลากับพนักงานแล้วก็ยุติบทบาทนะคะสำหรับการบริหารงานของปาร์คนายเลิศกันก่อนละกันค่ะเพราะว่ามีการพูดออกมานะคะจากนางสาวนภาพรโพธิรังนันหรือว่าคุณหนูเล็กที่รู้จักกันดีนะคะในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงแรมปาร์คนายเลิศค่ะมีการพูดถึงความจำเป็นที่จะต้องหยุดดำเนินกิจการโรงแรมปาร์คนายเลิศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะในปี 2560 โดยบอกค่ะว่าธุรกิจมีการแข่งขันที่สูงมากสำหรับธุรกิจโรงแรมผู้บริหารช่วยประคับประคองมาโดยตลอดแต่ว่าจะรับผิดชอบค่าชดเชยนะคะให้กับพนักงานตามอัตรากฎหมายที่กำหนดพร้อมกับโบนัส1เดือนค่ะรวมทั้งได้รับความร่วมมือนะคะจากบริษัทแอคคอร์ด้วยค่ะในฐานะที่เป็นผู้บริหารของสวิสโฮเทลจะรับพนักงานบางส่วนที่สนใจเข้าไปสมัครในเครือมีข้อความนะคะที่โพสต์ออกมาจะเห็นนะคะในรูปก็คือการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยมือของคุณหนูเล็กเองนะคะถือว่าเป็นทายาทรุ่นที่4ค่ะที่เข้ามารับช่วงบริหารกิจการแล้วก็การกล่าวในครั้งนี้กับพนักงานนะคะก็บอกว่ากล่าวไปถึงความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างพนักงานและก็ผู้บริหารที่ช่วยทำให้ 36 ปีเกิดตำนานสำหรับธุรกิจโรงแรมปาร์คนายเลิศด้วยค่ะถ้าย้อนกันไปหน่อยนะคะธุรกิจโรงแรมนี้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็นทำเลทองคำเลยทีเดียวค่ะแล้วก็หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะก็ดำเนินธุรกิจมาถึง 36 ปีก่อตั้งนะคะโดยพญาภักดีนรเศรษฐ์หรือว่าเลิศเศรษฐบุตรค่ะจดทะเบียนเป็นบริษัทในปี 2523 นะคะเรียกว่าตอนนี้ก็คือ 36 ปีแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าไปดูมรสุมหลายระลูกนะคะที่เข้ามากระทบกับธุรกิจโรงแรมก็เรียกได้ว่าประเทศไทยนี้ถือว่าเป็นสมรภูมิย่อยๆเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราเจอหลายเรื่องที่กระทบเรื่องของโรงแรมใครปรับตัวไม่ได้นะคะก็เผชิญเรื่องการขาดทุนและฐานะการเงินค่ะจะเป็นการโชว์ที่ดีที่สุดว่าติดตัวแดงด้วยหรือไม่ถ้าไปดูนะคะสินทรัพย์ค่ะของโรงแรมปาร์คนายเลิศจะเห็นนะคะตั้งแต่ปี 2556 จนไปถึงปี 2558 คือปรับตัวลดลงตลอดเวลานะคะรวมทั้งหนี้สินกลับเพิ่มมากขึ้นค่ะซึ่งล่าสุดในปี 2558 นี่คือเฉียดจะไป 800 ล้านบาทแล้วนะคะสำหรับหนี้สินถ้าเกิดธุรกิจไหนนะคะหนี้สินเพิ่มมากกว่าทรัพย์สินก็น่าระวังแล้วค่ะว่าจะเริ่มการขาดทุนและก็ชัดเจนที่สุดค่ะพอมาดูเรื่องของรายได้แม้ว่าจะมีการเติบโตนะคะก็คือเห็นอยู่ที่ประมาณ 441 ล้านบาทในปี 2558 แต่ค่าใช้จ่ายก็สูงไม่แพ้กันทีเดียวค่ะจนทำให้สุดท้ายนะคะขาดทุนสุทธิค่ะล่าสุดก็ขาดทุนไปประมาณ54ล้านบาทก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นจากปี 2557 ประมาณ 26% ค่ะ นี่ก็คือตัวเลขที่แสดงฐานะที่ชัดเจนนะคะว่าทำไมธุรกิจโรงแรมอย่างโรงแรมปาร์คนายเลิศอยู่คู่กับประเทศไทยมานานถึงจะต้องยุติบทบาทลงค่ะแต่ว่าการยุติครั้งนี้นะคะก็มีการขายสินทรัพย์ค่ะก็คือที่ดินในบริเวณถนนวิทยุตรงนั้นของโรงแรมปาร์คนายเลิศนะคะให้กับกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ค่ะอย่างธุรกิจสุขภาพนะคะก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชการหรือ BDMS นั่นเองค่ะถ้าไปดูนะคะการซื้อขายในครั้งนี้ค่ะเรียกว่าทำเลทองของที่ดินนะคะแพงมากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าไปไล่ดูย้อนไปหน่อยนะคะว่าเขาตกลงซื้อขายในมูลค่า 1,800 ล้านบาทตกตารางวาละ1,800,000 บาทเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมถ้าเราย้อนไปหน่อยค่ะว่าที่ดินตรงบริเวณนี้อาณาบริเวณตรงกล่าวนะคะเคยมีการซื้อขายอะไรยังไงบ้างเริ่มกันตั้งแต่ปี 2549 ค่ะถ้าจับกันได้คือตอนนั้นนะคะเซ็นทรัลค่ะไปซื้อจากสถานทูตอังกฤษก็ไปซื้อประมาณ9ไร่นะคะตอนนั้นตกอยู่ที่ประมาณ 950,000 ต่อตารางวาค่ะพอข้ามไปอีกหน่อยนะคะข้ามฝั่งมาที่อีกด้านหนึ่งของเพลินจิตนะคะคือไล่ๆกันในปี 2551 ถึงปี 2553 เป็นกลุ่มเดียวกันค่ะเพราะว่าคุณตันภาสกรนทีนะคะขายให้กับไรมอนแลนด์ครั้งแรกก่อนค่ะตอนนั้นขายไปขยับราคาเพิ่มขึ้นแล้วนะคะประมาณ 1,200,000 บาทค่ะพอปี 2553 โนเบิลไปซื้อจากไรมอนแลนด์ราคาขยับขึ้นไปอีกอยู่ที่ 1,500,000 บาทและล่าสุดนี่แหละค่ะก็คือเครือโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะเข้าไปซื้อโรงแรมปาร์คนายเลิศในราคา 1,800,000 บาทถ้าไปดูตั้งแต่ 49 ถึง 59 นะคะคือ 10 ปีผ่านไป ราคาเพิ่มขึ้นไปกว่า 90% แล้วค่ะสำหรับที่ดินทำเลทองที่เห็นอยู่ขนาดนี้นะคะและถ้าเกิดไปดูในฐานะการเงินของ BDMS หรือว่ากรุงเทพดุสิตเวชการทำไมถึงกล้าทุ่มทุนขนาดนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มยักษ์ใหญ่ในกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลในประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะเพราะเขากำเครือข่ายโรงพยาบาลในมือนะคะมีถึงประมาณ 44 แห่งแล้วก็บริหารที่แบรนด์ใหญ่ๆที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะเยอะเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นเครือโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลเปาโลนะคะถ้าเราไปดูศักยภาพเขาหน่อยค่ะจำนวนเตียงเป็นเท่าไหร่แล้วก็ความสามารถของเขาที่บอกว่าตอนนี้ต้องการที่ดินตรงนี้นะคะไปสร้างศูนย์สุขภาพค่ะหรือว่า Wireless Clinic นั่นเองนะคะเพื่อจะไปขยายกลุ่มธุรกิจต่างประเทศแล้วก็ธุรกิจในไทยล้อไปกับสังคมผู้สูงอายุด้วยค่ะจะเห็นนะคะว่าเครือของเขาที่มีทั้งหมดนี่คือ 44 แห่งมีทั้งในประเทศต่างประเทศนี่เขาก็ไปจอยลงทุนด้วยนะคะส่วนเตียงค่ะมีสูงถึง 7,519 เตียงค่ะนี่ก็ยังไม่นับรวมกับโครงการใหม่ๆที่เขาบอกว่าจะไปเริ่มตรงถนนวิทยุที่ไปซื้อจากปาร์คนายเลิศด้วยนะคะไปดูผลตอบแทนเรื่องของฐานะการเงินกันหน่อยค่ะก็ดีไม่ใช่น้อยเลยเหมือนกันนะคะสำหรับธุรกิจโรงพยาบาลในปี 2559 ค่ะ 6 เดือนแรกนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพรายงานผลประกอบการออกมาค่ะ รายได้นะคะ โดยเฉพาะรายได้จากค่ารักษาพยาบาลจากทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะคะ ตอนนี้ไปอยู่ที่ประมาณ 31,269 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมานะคะ 7.9% ค่ะ เขาบอกส่วนใหญ่เป็นจากการใช้เครือข่ายโรงพยาบาลที่เขามีมากขึ้น การส่งต่อผู้ป่วยนะคะ ก็ทำได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนกำไรสุทธินะคะที่สร้างผลรายได้แล้วก็กำไรให้เขาดีมากนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 4,076 ล้านบาท บวกขึ้นไป 7.8% ค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทางผู้บริหารเขาบอกว่าเมื่อมีความต้องการก็คือว่าสังคมผู้สูงอายุเรากำลังจะเผชิญนะคะ แล้วก็การเข้าถึงแหล่งพยาบาลหรือว่าการรักษาต่างๆ นี้ยังเป็นไปได้ยาก ดังนั้นธุรกิจนี้จึงแสวงหาการเติบโต ดังนั้นค่ะ ที่ดินตรงนี้ก็เลยเหมือนเป็นแหล่งจุดใหม่นะคะที่ทาง BDMS ต้องการที่จะขยายปีกเพิ่มเติมการเติบโตของตนเองนั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ต้องไปดูนะคะว่าการได้กำเงินมาแล้วประมาณหมื่นล้านบาทสำหรับธุรกิจโรงแรมปาร์คนายเลิศจะไปต่อยอดทำธุรกิจอะไรต่อเนื่องค่ะ